สวัสดีค่ะทุกคน สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สาวดาถ่ายไว้ช่วงสงกรานต์นะคะ ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกับครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เมนูสำหรับวันนี้เป็น กุ้งแม่น้ำเผานะคะ กุ้งเผาหรือกุ้งย่างนะคะ แล้วก็หมูย่างค่ะ เนื้อหมูติดมันย่างกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็กุ้งย่าง กุ้งเผากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะกินกับผักสดๆนะคะ เมนูของเรา แล้วก็จะมี กับเพื่อนบ้านนะคะ ญาติญาติกันก็ทำปาร์ตี้กันกิน ก็จะอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นหมูมะนาวนะคะ หมูมะนาวแล้วก็แปะซะจ้ะ แปะซะปลาช่อนนะคะ อันนี้สาวดาไปจ่ายตลาดเองนะคะ ซื้อกุ้งมาแล้วก็มาเผา กินกันนะจ๊ะ กุ้งก็คือสดมากนะทุกคน เนื้อแน่นเวอร์ บอกว่าหัวแก้วนะ แม่ค้าบอกว่าหัวแก้ว แต่พอเราซื้อมาก็ ไม่มีหัวแก้วเลยทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนกัน แต่เนื้อเด้งฉ่ำหวานให้อภัยนะจ๊ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่หมูย่างค่ะ หมูย่าง เนื้อแน่นๆ หมูย่างติดมันนะทุกคน สาวดาหมักเองนะคะ หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ นำมาย่างด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เพราะ มันเป็นหมูติดมันนะทุกคน ต้องใจเย็นๆแบบ ต้องใช้ไฟอ่อนจริงๆนะคะ ต้องใช้ใจด้วยนะ เพราะว่าการย่างหมูเนี่ย ใช้ไฟแรงไม่ได้ ดูชิ้นหมูดิ ทุกคนดูชิ้นหมู คือมันติดมันแทรกมันทุกชิ้นนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆย่างนะคะ แล้วก็ไม่ให้คลาดสายตานะ คือถ้าพลาดสายตาคือไหม้เลย เอ่อ เทคนิคของสาวดานะจ๊ะ จะไม่ย่างสุกมากนะทุกคน ย่างให้เนื้อพอสุกๆก็คือมีเดียมแรค่ะ เราจะไม่ย่างจนแห้งมากเกินไป อันนี้ในเคสกรณีที่ เราไม่ได้ทานเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ถ้าเราย่างแห้งไปอ่ะ เวลาเราไปกินแล้วมันจะแข็งนะคะ แต่ถ้าเราย่างไม่ไม่แห้งอ่ะ เราย่างพอสุกอ่ะ ก่อนเราจะกินเรานำไปอุ่นอีกรอบ อาจจะนำไปอุ่นในกระทะ หรืออาจจะนำไปเวฟก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนูอาหารของวันนี้นะคะ นี่หมูย่างจิ้มแจ่วหมูมะนาว แปะซะกุ้งเผานะจ๊ะ กินกันรวมญาติหลายๆคนทุกคนก็อร่อยอ่ะ เน้นผักนะทุกคนผักสดแล้วก็กรอบมากนะคะ เมนูแปะซะก็คืออันดับหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าได้สดน้ำนะคะ ส่วนตัดภาพมาอีกคลิปก็จะเป็น อันนี้หลังสงกรานต์แล้วนะทุกคน <laughs> ก็คือ อ่านำคลิปมาภาพมารวมกันนะคะ เพราะว่าถ่ายไว้ไม่ได้ถ่ายเยอะนะทุกคนคือถ่ายแต่ช่วงที่ทำอาหารตอนกินไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่ารีบมาก ก็กินกันหลายคนเนาะ นี่อันนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ทำกินกัน อันนี้หลังสงกรานต์แล้วนะคะทุกคน เมนูก็จะแบบยังค้างคาอารมณ์มันยังค้างคาอยู่นะทุกคน ก็เมนูมันก็จะประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นยำวุ้นเส้นใส่ หมูยอตีนไก่ หนวดหมึกอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ ผักกระเฉดก็เป็นผักกระเฉดที่เหลือ จากวันที่เรากินแปะซานะทุกคน ยอดอ่อนมากค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ